ออมเงินออมรักให้ลูกวางแผนอนาคตกับ Happy Wealthy เก้าสิบ เก้าสิบห้า ครับ สวัสดีครับคุณพ่อแม่ครับ วันนี้นะครับถ้าคุณพ่อคุณแม่นะครับผมกำลังมองหานะครับผมเงินออมที่ให้เงินคืนเยอะมากๆครับ คลิปนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรพลาดครับ เพราะว่า Happy Wealthy เก้าสิบ เก้าสิบห้า ของฟิลิปประกันชีวิตของเราครับผมให้ผลตอบแทนสูงมากๆครับผมยกตัวอย่างเช่นครับ ถ้าวันนี้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยออมเงินให้ลูกอยู่แล้วนะครับผมปีละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับผมคุณพ่อคุณแม่จะได้เงินคืนนะครับสิ้นปีแรกนะคุณพ่อคุณแม่จะได้เงินคืน สองหมื่นห้าพัน บาทครับผมปีที่สองฝากมา หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับผมก็จะได้เงินคืนนะครับผม สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมออมแค่สิบห้าปีแต่ว่ารับเงินคืนรับเงินคืนไปถึงอายุ เก้าสิบ ปีครับผมนั่นหมายความว่าออมชั่วคราวรับดอกเบี้ยชั่วชีวิตครับคุณพ่อแม่ครับถ้าสนใจยังไงแล้วนะครับผมฝากติดตามคลิปถัดไปของอาร์ตด้วยนะครับผมอาร์ตจะพามารีวิวและพามาดูผลประโยชน์ที่คุณพ่อคุณแม่นะครับผมจะได้รับนะครับผมโดยเงินออมนี้นะครับผมเป็นการออมเงินให้ลูกนะครับผมเป็นการออมเงินให้ลูกเพราะฉะนั้นแล้วครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วเจอกันครับ